โอ้โห แบบได้ดูจบปุ๊บผมก็มาทำคลิปแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็คือว่าผมไม่ค่อยจะมีความสามารถด้านอันนั้นสักเท่าไหร่นะ ไอ้พวกแบบ Easter egg อะไรพวกนี้เนี่ยผมไม่ค่อยจะมี แต่ว่าผมก็จะมาบอกสิ่งที่ผมได้เห็นนะครับ ก็คือว่าในตัวอย่าง Transformers Rise of the Beasts นะครับ ก็เป็นเรื่องราวนะครับ ที่ผมได้ดูตัวอย่างแล้ว มันน่าจะเป็นภาคต่อของ Bumblebee นะครับ ถึงจะบอกว่าชื่อว่า Rise of the Beasts ก็เถอะแต่ว่ามันเป็นภาคต่อนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นภาคต่อนะครับของ Bumblebee นะเพราะว่าหุ่น Bumblebee ในเรื่องนี้มันก็ยังเป็นไอหุ่นไอกระป๋องที่รูปร่างดูอาจจะดูแบบตัวเล็กกระจิ๋วจิ๋วจากเวอร์ชั่นของ Michael Bay นะครับ แต่ว่าอ่ามันก็จะมีรูปร่างนี้ครับสำหรับ Bumblebee แต่ผมบอกว่าผมดู Bumblebee นี่ผมรู้สึก เอาว่ากันตามตรงนะ ถ้าเกิดเทียบกับหนัง Transformer หก เรื่องนี่ Bumblebee ผมให้เป็นอันดับรองบ๊วย อ่ะรองบ๊วยรองบ๊วยบ๊วยนี่คือ Transformer The Last Knight บุส่วนรองบ๊วยก็คือ Bumblebee อันดับหนึ่งของผมนะครับคือ Transformer สาม เพราะว่า โอ้โห ตอนนั้นดูมันมาก แบบอื้อหือเลยนะครับ อ่ะ พูดถึง Transformers Rise of the Beasts นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องราวนะ ที่คาดว่าน่าจะเป็นเกิดขึ้นบนโลกนี่แหละ ก็คือว่ามันมีเหล่าหุ่นยนต์นะครับ Transformer ที่เป็นสัตว์นะครับ แต่ว่าสัตว์เหล่านี้นี่น่าจะอยู่บนโลกนะครับ มาอย่างยาวนานแล้วนั่นเอง เพราะว่าเราก็จะได้เห็นฉากนะครับที่ Optimus Prime นะครับได้มาต่อสู้กับ King Kong ใช่ไหมที่เป็นหุ่นยนต์ ไม่ได้ต่อสู้หรอกก็มาเผชิญหน้ากับ King Kong นะครับ King Kong ก็บอกว่าเฮ้ยข้าไม่ใช่ศัตรูของเจ้าพรามตอนนี้มีมหันตภัยมืดกำลังจะมานะครับ ก็คือ Master Megatron นั่นเอง แล้วเราก็จะเห็น Bumblebee ครับเวอร์ชั่นอของทางหนัง Bumblebee ของแกเอง แล้วก็จะมีหุ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับที่ผมไม่ค่อยจะรู้จักชื่อ แต่ว่าผมก็จะจะบอกว่าไอ้เรื่องนี้นะครับ ใครคิดว่า ซี จี ไอ มันดูลอยๆบ้าง อ่า หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันปรับโมเดลให้เป็นแบบคล้ายการ์ตูนมาก มันเลยแบบดูทำให้ ซี จี ไอ ลอยๆ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่รู้ว่าของเล่นแม่งขายดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> แน่นอนนะครับ ก็หุ่นยนต์นะครับที่เราจะได้เห็นก็ที่เป็นไอ้ beast นะไอ้พวกไอ้หุ่นยนต์ที่เป็นสัตว์เนี่ยก็จะมีคิงคองมีชีต้ามีแรดใช่ไหมที่เราได้เห็นนะครับ แล้วก็ในฉากสุดท้ายก็จะเป็นการต่อสู้กันของเหล่า Decepticon นะครับที่นำโดย Master Megatron นะครับ แล้วก็กำลังทำการต่อสู้กับกลุ่ม Autobot นะครับที่กลุ่ม Autobot แม่งไม่มีเครื่องบินเลยนะครับ มีแต่รถ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นแบบไอเป็น Beast นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะแต่ที่ไหนได้มันเป็นหุ่นยนต์ เอ่อ Transformer แบบหุ่นยนต์รถปกติกับ Beast มา ปนกันนะครับ ก็ตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอาแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมแบบเออ แบบเราอยากจะ ตอนแรกที่ผมคาดหวังว่ากับไอ้เรื่องนี้นะครับนึกว่ามันจะเป็นจักรวาลแยกนะอ้าวที่ไหนได้มีมนุษย์นี่หว่าเออตอนแรกนึกว่าจะไม่มีที่ไหนได้มีเฉย อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เออ ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นหุ่น ไดโนเสาร์หุ่น แต่หุ่นไดโนเสาร์ยังไม่เห็นนะไดโนเสาร์ในในตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับแต่ว่าเราก็เห็นไดโนเสาร์ก็คือในตอน มหาวิบัติยุคสูญพันธุ์ใช่ไหมภาคสี่นะครับที่เป็นหุ่นยนต์ไดโนเสาร์แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นสัตว์นะครับแต่ว่าไม่ใช่สัตว์แบบในตำนานแบบไดโนเสาร์ขนาดนั้นนะ ก็เป็นสัตว์ที่พบได้นะครับบนโลก ก็ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นแบบหุ่นยนต์ล้วนๆ แล้วก็เป็นภาคที่แยกออกมาแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะครับแต่ก็น่าจะเป็นภาคตอนต่อของบอมเบอร์บีนั่นแหละนะ อ่ะ ก็หาก